เรื่องที่กำลังจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องที่ผมประสบพบเจอมาโดยตรงครับ จนถึงทุกวันนี้มันก็ยังเป็นเรื่องที่ติดอยู่ในใจ และไม่กล้าที่จะเล่าให้ใครฟัง เพราะมันเป็นเรื่องที่แม้แต่ผมเองก็ยังไม่อยากเชื่อ นอกจากผมแล้วมีเพียงคนคนเดียวที่รู้เรื่องนี้ ซึ่งคนคนนั้นก็คือ คุณครูสมัยมัธยมของผมเอง และเหตุผลที่ผมตัดสินใจหรือฟื้นเหตุการณ์ครั้งนั้นขึ้นมาอีกครั้ง ก็เป็นเพราะว่า ผมเพิ่งจะได้ทราบข่าวจากเพื่อนสมัยมัธยมว่า คุณครูคนนี้เพิ่งจะเสียชีวิตไปไม่กี่สัปดาห์ก่อนครับ
สัมผัสสยอง
ต้องขออนุญาตเล่าให้ฟังก่อนครับ คุณครูท่านนี้สมัยเรียนท่านอายุได้ประมาณ40 ปีแล้ว ท่านสอนวิชาสังคมศาสตร์ให้กับเด็กชั้นม.3 เป็นช่วงที่ผมได้เรียนกับท่านเป็นครั้งแรก ต่อจากนี้ผมจะขออนุญาตเรียกเป็นนามสมมติคือครูฝนนะครับ ครูฝนแกเป็นครูที่ชอบเล่าเรื่องมาก ทั้งคาบเรียนเราจะได้ฟังเรื่องเล่าจากครูฝนเยอะมาก ยิ่งถ้าวันไหนที่ครูฝนอารมณ์ดี แกจะถึงขั้นแสดงบทบาทสมมติให้พวกเราดูด้วยเลยนะครับ ซึ่งบางครั้งแกก็จะพูดเพ้อๆแปลกๆ และด้วยความที่ครูเขาเป็นคนสไตล์แบบนี้ พวกนักเรียนอย่างเพื่อนๆผม เขาก็จะชอบล้อเลียนครูฝนกันลับหลัง บ้างก็พูดกันว่าแกดูไม่ค่อยเต็มบ้าง ถ้าเป็นการสอนเด็กอนุบาลหรือเด็กเล็กๆก็พอจะเข้าใจได้ครับ แต่พอมาเป็นเด็กมัธยม แม้จะไม่เห็นด้วยกับการกระทำของเพื่อนๆในบางอย่าง แต่ผมก็เข้าใจได้ที่เด็กวัยนี้จะมองครูฝนด้วยความรู้สึกแบบนั้น แต่โดยรวมแล้วครูฝนแกเป็นครูที่น่ารักใจดีและชอบช่วยเหลือนักเรียนมากๆครับ พอจบออกมาต่างคนต่างโตขึ้น พวกเราก็มานั่งคุยกัน รวมถึงมองย้อนกลับไป เพื่อนๆบางคนที่เคยทำไม่ดีกับครูฝน ต่างก็พูดกันว่า ให้ย้อนกลับไปได้จะทำดีกับครูให้มากกว่านี้ เพราะลึกๆพวกเราก็คิดว่า ช่วงเวลาที่โดนลูกศิษย์ล้อเลียนลับหลัง ครูฝนเองก็ทราบมาโดยตลอด แต่ไม่เคยตำหนิอะไรพวกเราเลย กลับเข้าเรื่องนะครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดต่อจากนี้เกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนปีพ.ศ. 2539 ในสมัยที่ผมเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ครับ เย็นวันหนึ่งผมมีเรื่องทำให้ต้องกลับเข้ามาในโรงเรียนช่วงเวลาประมาณ6 โมงกว่าๆต้องบอกก่อนว่าช่วงนั้นอากาศค่อนข้างหนาว พอเข้าฤดูหนาวมันจะมืดเร็วกว่าเดิมใช่ไหมครับ เลยเรียกได้ว่าแทบจะเป็นเวลากลางคืนโดยสมบูรณ์เมื่อผมไปถึงหน้าโรงเรียน แต่ตอนนั้นผมกล้าพูดได้เต็มปากว่า ผมไม่ใช่คนกลัวความมืดหรืออะไร การเข้ามาในโรงเรียนช่วงที่ทั้งมืดทั้งวังเวง เลยไม่มีผลอะไรกับผมมากนัก ตอนที่มาถึงลุงยามเขาก็ให้ผมแลกบัตรนักเรียนไว้ครับ แล้วก็บอกว่าให้รีบไปรีบมา ซึ่งผมก็รีบที่สุดเท่าที่จะรีบได้นั่นแหละ เพราะก็อยากรีบกลับบ้านไปอาบน้ำนอนสักที แต่ด้วยความที่โรงเรียนของผมปกคลุมไปด้วยความมืดในหลายๆจุด ในเวลากลางคืนเขาจะไม่เปิดไฟสว่างทั่วทั้งตึก แต่จะเปิดไว้แค่โซนบันไดทางขึ้นลงเท่านั้น ผมก็เลยต้องขอยืมไฟฉายลุงแก่มาด้วยเพื่อส่องในระหว่างทางเดินขึ้นไปบนห้องเรียนของตัวเอง ห้องเรียนของผมอยู่ที่ชั้น 4 ครับ เป็นตึกแรกที่อยู่ริมซ้ายมือถ้านับจากหน้าประตูทางเข้าโรงเรียน จะเป็นตึกที่สูงที่สุดและเก่าที่สุด ตอนกลางวันน่ากลัวยังไง ตอนกลางคืนน่ากลัวกว่านั้นเป็น10 เท่า เพราะหน้าตัวตึกจะมีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง พอตกกลางคืนเวลาที่มีลมหนาวพัดมา ต้นไม้จะขยับราวกับว่ามันจะมีชีวิตขึ้นมาอะไรอย่างนั้น ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องพรรค์นี้พูดให้โดนล้อไม่ได้เด็ดขาดสำหรับเด็กช่วงวัยนี้ คืนนั้น หลังจากที่ยืมไฟฉายมาแล้ว ผมก็รีบขึ้นมาหยิบของแบบกึ่งวิ่งกึ่งเดิน แม้จะเป็นคนไม่กลัวผีแต่ก็ต้องยอมรับว่าผมรู้สึกแปลกๆกับบรรยากาศที่เปลี่ยนไปหลังจากขึ้นมาถึงชั้น 4บรรยากาศรอบข้างมันดูหนักอึ้ง ชวนให้หายใจไม่ออก แล้วรู้สึกอึดอัดจนอยากจะไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด พอคิดได้ผมก็รีบเปิดประตูไม้ของชั้นเรียนแล้วเดินไปที่โต๊ะตัวประจำที่ผมใช้นั่งเรียนเพื่อหยิบของ แต่ด้วยความที่ช่วงนั้นมีลมหนาวพัดมาเรื่อยๆ และด้วยความที่ประตูห้องเรียนผมค่อนข้างเก่า จู่ๆระหว่างที่กำลังค้นของใต้โต๊ะ ประตูห้องเรียนที่ตอนแรกผมเปิดอ้าทิ้งไว้พอกะจะเข้าไปแป๊บเดียว ก็ถูกลมพัดปิดเสียงดัง ปัง จนสะดุ้ง ผมต้องยืนตั้งสติเรียกขวัญตัวเองอยู่สักพักกว่าจะตั้งหลักได้ พอรวบรวมสติได้ผมก็รีบหยิบของแล้วเดินไปที่ประตูทันที ตอนนั้นแค่คิดว่าต้องรีบออกไปอย่างเดียว ในตอนที่เอื้อมมือไปหมุนลูกบิดประตู ผมก็ใช้แรงเปิดอย่างทุกทีนะครับ แต่ครั้งนี้นั้นเจอเรื่องที่ซวยสุดๆได้อีกก็ตรงที่ลูกบิดมันไม่ขยับ ราวกับว่ามันถูกล็อกจากข้างนอกซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้ ตอนนั้นจำได้ว่าผมหน้าซีดเป็นไก่ต้ม ลืมเรื่องความน่ากลัวไปหน่อยหนึ่ง เพราะคิดแค่ว่าซวยแล้วจะกลับบ้านยังไงล่ะคราวนี้ และที่โชคร้ายซ้ำสองก็คือ ห้องเรียนของผมมีประตูแค่บานเดียวครับ คือบานประตูที่ผมเข้ามา มันจะอยู่หน้าห้องติดกับโต๊ะครูพอดี จำได้แค่ว่าตอนนั้นผมพยายามบิดลูกบิดประตู พยายามใช้ตัวกระแทกพยายามตะโกนเรียก ผมพยายามทำทั้ง3อย่างนั้นสลับกันเป็นเวลาเกือบ15 นาทีจนเหนื่อย และคิดว่าคงจะเปล่าประโยชน์ ก็เลยหยุดนั่งพักหายใจที่โต๊ะคุณครู สมัยนั้นผมยังไม่มีโทรศัพท์มือถืออย่าว่าแต่สมาร์ทโฟนเลยครับ แต่หลังจากนั่งคิดหาทางอยู่ได้ไม่ถึง3 นาที จู่ๆผมก็ได้ยินเสียงฝีเท้ามาจากไกลๆที่ค่อยๆดังเข้ามาไกลๆเป็นเสียงรองเท้าแบบที่ได้ยินประจำจากเพื่อนนักเรียนผู้หญิงในห้อง ผมรู้สึกได้ถึงความหวัง ตอนนั้นคิดแค่ว่าผมเป็นนักเรียนสักคนที่อาจจะลืมของเหมือนกับผมก็ได้ ผมรีบลุกขึ้นแล้วปรีเข้าไปทุบประตูเพื่อหวังว่าคนคนนั้นจะได้ยิน ผมตะโกน
ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วย ผมติดอยู่ในห้องนี้
ผมตะโกนแบบนั้นอยู่ประมาณ 2-3 รอบเห็นจะได้ จนเสียงฝีเท้านั้นหยุดอยู่หน้าประตู ผมรู้สึกได้ครับว่ามีคนอยู่หน้าประตูจริงๆแล้วหลังจากนั้นไม่นาน ประตูที่ตอนแรกปิดอยู่ก็เปิดออก อย่างแรกที่ผมรู้สึกคือโล่งใจ อย่างที่สองคือลมหนาวพัดมาแตะโดนแขน และความรู้สึกหนักๆก็หายไปแล้ว อย่างสุดท้ายคือใบหน้าผู้มีพระคุณที่ช่วยชีวิตผมไว้ คนคนนี้เป็นนักเรียนอย่างที่คาดไว้เลยครับ เป็นผู้หญิงที่ตัวสูงกว่าผม แต่ไม่ใช่เพื่อนห้องเดียวกัน เธอคนนี้สวมชุดนักเรียนของโรงเรียน พอมองดูเธอนานๆก็ยังไม่รู้สึกคุ้นหน้า เลยคิดไปแค่ว่าเธออาจจะเป็นรุ่นพี่สักคนที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ผมรีบพูดขอบคุณพี่เขาทันที และพี่เขาก็ถามผมมาคำแรกว่า มาทำอะไรที่โรงเรียนเวลาแบบนี้ พวกเรายืนคุยกันอยู่สักพัก ผมได้ทราบว่าพี่เขาชื่ออัง ชื่อจริงว่าอังสนา จากที่ผมอ่านชื่อที่ปักอยู่บนเสื้อ พี่อังบอกว่า พี่เขามาหยิบของที่ลืมไว้เหมือนกัน แม้จะแปลกใจว่าทำไมพี่อังถึงได้ลืมของไว้ที่ตึกเรียนของเด็กม.ต้น แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกไป เราสองคนเดินคุยกันไปเรื่อยๆ ระหว่างที่ลงจากตึกเรียนพร้อมกัน สิ่งที่ผมได้รู้เกี่ยวกับพี่อ่าง มีเพิ่มขึ้นมาประมาณ 2-3 อย่าง คือพี่อ่างกำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 เป็นหัวหน้าห้อง และบ้านอยู่แค่หลังโรงเรียนนี้เอง พี่อังเป็นคนผิวออกไปทางสีน้ำผึ้ง ตัวผอม ยิ้มสวย ระหว่างที่ได้คุยกัน ผมก็รับรู้ได้ว่า พี่เขาน่าจะเป็นคนที่ป๊อปในหมู่เพื่อนๆน่าดู พี่เขาเป็นคนคุยเก่ง ดูท่าทางใจดี เมื่อเดินกันมาถึงหน้าตัวตึก พี่อังก็ขอตัวไปที่อื่นก่อน ตอนแรกผมอาสาว่าจะไปเป็นเพื่อน เพราะเห็นว่ามันค่อนข้างมืดแล้ว แต่พี่อังยังยืนยันว่าจะไปคนเดียวให้ได้ ผมเลยบอกลาพี่เขา แล้วกลับไปที่หน้าประตูโรงเรียน แวะคืนไฟฉายลุงยาม แล้วกลับบ้านไปโดยไม่คิดอะไรอีก เพราะประตูมันทั้งเก่าและฝืด มันอาจจะเป็นไปได้ ถ้าประตูมันจะล็อกเอง ในวันถัดไป ผมไปโรงเรียนตามปกติ พอได้เจอเพื่อนๆ ผมก็ตัดสินใจลองถามเพื่อนเกี่ยวกับพี่อ่าง แต่ก็ไม่มีเพื่อนผมคนไหนที่พอจะคุ้นหน้า หรือรู้จักพี่เขาบ้างเลย แทนที่จะรู้สึกข้องใจแต่ผมกลับเลิกสนใจเรื่องของพี่อังไปแล้วใช้ชีวิตในโรงเรียนตามปกติ เพราะคงไม่แปลกที่จะไม่มีใครรู้จัก ในโรงเรียนนี้มีเด็กนักเรียนกันตั้งหลายคน แต่ด้วยความที่ผมรู้สึกถูกชะตาหรือว่าอะไรสักอย่าง เย็นวันนั้นผมพยายามตามหาตัวพี่อัง โดยการไปนั่งรออยู่ใต้ตึกของรุ่นพี่ม.ปลาย ได้แต่นั่งดักรออยู่ที่ม้าหินอ่อน เพราะอายเกินกว่าจะถามจากรุ่นพี่แถวนั้น แต่จนแล้วจนเล่าก็ยังไม่เห็นวี่แววของพี่อ่าง จนกระทั่งเวลาล่วงเลยผ่านไป5 โมงเย็น ผมตัดสินใจที่จะกลับบ้านไปก่อน ในเวลานั้นไม่มีคนหลงเหลืออยู่บริเวณตึกแล้ว ผมเริ่มรู้สึกได้ว่าบรรยากาศที่หนักอึ้งเหมือนที่เจอเมื่อคืนเริ่มกลับมา ความรู้สึกหวงๆในใจก่อตัวขึ้น จนคิดว่าต้องรีบออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ในขณะที่กำลังหยิบกระเป๋าลูกออกไป ผมได้ยินเสียงคนตะโกนร้องดังออกมาจากตัวตึกที่ผมมานั่งรอ ผมรีบหันไปมองด้วยความตกใจ ไม่รอช้ารีบวิ่งตามเสียงนั้นไปในทันที เสียงนั้นเป็นเสียงของผู้หญิงไม่ผิดแน่ แม้จะฟังดูอูอีจนฟังไม่ได้ศัพท์ หลังจากเสียงร้องนั้นเงียบไป ก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น ปึ้ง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  รัวๆติดกันเป็นนาที เป็นเสียงเคาะที่บ้าคลั่งและน่ากลัว จนทำให้ผมไม่กล้าเดินเข้าไปใกล้มากกว่านั้น และผมมั่นใจว่าไม่ได้คิดไปเองอย่างแน่นอน เพราะนอกจากเสียงเคาะ มันยังมีเสียงร้องไห้ครางยานดังผสมออกมาด้วย มันเป็นเสียงที่ดังมาจากในห้องน้ำครูที่อยู่ชั้นหนึ่งของตัวตึก ที่ตอนนี้ทั้งตึกไม่มีใครเหลือแล้วแม้แต่ภารโรงสักคนเดียว ผมรวบรวมความกล้าเดินเข้าไปช้าๆในขณะที่เสียงเคาะยังคงดังอย่างต่อเนื่อง แต่สุดท้ายมันก็หยุดลงตอนที่ผมไปหยุดอยู่หน้าประตู
ใครอยู่ข้างในครับ เป็นอะไรไหมครับ
ผมจำได้ว่าผมพูดออกไปแบบนี้เป๊ะๆเลย แต่นอกจากไม่มีใครตอบรับกลับมาแล้ว เสียงเคาะก็พานหายไป ราวกับว่าก่อนหน้านี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ความเงียบที่หนักอึงลอยวนอยู่บนอากาศ เหงื่อผมไหลออกเต็มมือ ตอนนั้นคิดได้อย่างเดียวแม้จะไม่รู้ว่าทั้งหมดนี้มันคือเรื่องอะไรกันแน่ สิ่งที่รู้อย่างเดียวตอนนี้คือต้องรีบวิ่งกลับบ้านให้ไวที่สุด ตอนกลับบ้านไปผมแทบคุยกับใครไม่รู้เรื่อง ในหัวแต่คาดเดาอยู่คนเดียวต่างๆนานา แต่เพื่อให้คืนนั้นข่มตาหลับได้ ผมก็เลยต้องปลอบใจตัวเองไปว่าคงเป็นใครสักคนเล่นพิเรนแกล้งผมนั่นแหละ แม้จะข่มตาหลับได้แต่ผมก็หลับหลับตื่นตื่นจนเช้า ก็เลยลุกจากเตียงแล้วออกจากบ้านไปโรงเรียนตั้งแต่ไก่โฮ แวะซื้อโอวัลตินร้อนจากร้านที่มักจะปิดก่อนที่จะมาถึงโรงเรียน แล้วเดินเข้าไปในโรงเรียนในเวลา 6:30 น. ที่ยังไม่มีใครมาถึงเลย นอกจากลุงยามป้าผ่านโรงแล้วคุณครูอีก 2-3 คนที่ผมก็ไม่รู้จัก ผมไปนั่งที่ใต้ต้นไม้หน้าตึกเรียน คงไม่กล้าไปที่ตึกของพวกรุ่นพี่อีกสักพัก และในขณะที่กำลังจะหาที่นั่ง สายตาผมก็เหลือบไปเห็นคนที่น่าคุ้นเคยอยู่ไม่ไกลไม่ไกล เป็นพี่อ่างที่ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ ส่งยิ้มให้ผมแล้วกวักมือเรียก ผมรีบไปหาพี่อังทันที พี่อังถามว่าทำไมมาโรงเรียนแต่เช้า ผมเลยมีโอกาสได้เล่าเรื่องที่เจอเมื่อวานตอนเย็นให้พี่อังฟัง พอพี่อังได้ฟังก็เงียบไป ก่อนจะพูดปลอบใจผมว่า ผมเป็นใครสักคนที่คิดจะแกล้งผมมากกว่า พอได้ฟังผมก็รู้สึกดีขึ้นเพียงเล็กน้อย ตอนนั้นคิดว่าอย่างน้อยวันนี้ก็เจอเรื่องดีๆตั้งแต่เช้าคือการได้เจอพี่อ่าง เรายืนคุยกันต่อสักพักก่อนที่พี่อ่างจะเล่าอะไรบางอย่างให้ฟัง พี่อังบอกว่า โรงเรียนของเรามีหลายจุดที่เก่าและทรุดโทรม แม้จะแจ้งเรื่องไปทางผู้ใหญ่แล้ว แต่ก็ไม่มีใครคิดที่จะปรับปรุงแก้ไข พี่อังกลัวว่าสักวันหนึ่งจะเกิดเรื่องแบบที่เกิดขึ้นกับผมเมื่อคืนก่อนอีก อย่างรุนแรงที่สุดก็อาจจะมีคนประสบอุบัติเหตุจากที่ทรุดโทรมในสถานที่นั้นๆเอาได้ ผมเห็นด้วยกับพี่อังทุกประโยค คิดว่าหากพี่อังไม่ผ่านมาคืนนั้นผมคงต้องนอนอยู่ในห้องจนเช้า หลังจากคุยกันได้เกือบๆ10 นาที พี่อังก็ทำหน้าเหมือนกำลังคิดอะไรอยู่ แต่ไม่ทันที่จะพูดอะไร ผมก็ได้ยินเสียงคนเรียกชื่อผมมาจากไกลๆผมรีบหันไปมองตามเสียงนั้น ก็เห็นเป็นเพื่อนสนิทของผมเองที่กำลังโบกมือทักทายแล้วเดินเข้ามาหา หลังจากที่ผมกวักมือเรียกเพื่อน ผมก็หันกลับมาหาพี่อ่าง แต่ปรากฏว่าพี่อังไม่อยู่ตรงนี้แล้ว แม้จะเป็นเวลาไม่ถึง10 วินาทีก็ตาม ตอนนั้นผมตกใจมากและสงสัยในหัวว่า เป็นไปได้ไหมที่ภายใน10 วินาทีพี่อังจะหายตัวไปเฉยๆเป็นไปได้เหรอที่ผมจะไม่รู้สึกตัว มันต้องมีเสียงเท้าหรือว่าอะไรบ้างสิ พอเพื่อนสนิทผมมาถึง ผมก็รีบถามเพื่อนว่าเห็นผู้หญิงยืนอยู่ตรงนี้ไหม เหงื่อผมเริ่มออกที่มืออีก ในจังหวะที่รอฟังคำตอบจากเพื่อนก็มีคำตอบแสดงออกมาทางสีหน้าของเพื่อนผมชัดเจน เพื่อนทำหน้าเหมือนไม่รู้ว่าผมพูดอะไรอยู่ เพราะมันไม่เห็นใครเลยนอกจากผม มองเห็นผมแค่คนเดียวตั้งแต่หน้าประตูโรงเรียนแล้ว วันนั้นทั้งวันผมได้แต่นั่งเงียบไม่กล้าเล่าให้ใครฟัง เพราะกลัวเพื่อนจะหัวเราะใส่ อย่างเดียวที่ผมคิดว่าพอจะทำได้คือ รอให้ถึงเวลาเลิกเรียนแล้วรวบรวมความกล้าไปที่ตึกเรียนของรุ่นพี่ม.ปลาย ถามรุ่นพี่ม.5 สักคนว่ามีใครรู้จักผู้หญิงที่ชื่ออังสนาไหม ผมภาวนาอยู่ตลอดทาง ให้พี่อังสนามีตัวตนอยู่จริง ให้ความคิดพวกนี้เป็นแค่เรื่องที่คิดมากไปเอง แต่สุดท้าย ผมก็ต้องผิดหวังให้กับสิ่งที่ได้รับแม้จะเดินถามรุ่นพี่กี่คนต่อกี่คน ก็ไม่มีใครรู้จักคนชื่ออังสนาแม้แต่คนเดียว มีหนำซ้ำผมยังสืบรู้มาได้ว่า มันไม่มีหัวหน้าห้องที่ชื่อว่าอังสนาในปีการศึกษานี้ หรือแม้กระทั่งคนที่ใช้ชื่อเดียวกันก็ยังไม่มี เป็นครั้งแรกที่ผมช็อกกับสิ่งที่เจอจนน้ำตาไหล ผมไม่รู้ว่าผมมีความผิดปกติทางสมอง หรือพี่อังสนาจะเป็นผีจริงๆอย่างในเรื่องผีตามโรงเรียนต่างๆผมอยากรีบกลับบ้านเพื่อเอาเรื่องทั้งหมดไปคุยกับที่บ้าน อย่างน้อยถ้าได้พูดมันออกมาก็ดีกว่าเก็บไว้คนเดียว ในขณะที่ผมกำลังจะเดินออกจากโรงเรียน ตอนนั้นครูฝนกำลังเดินสวนมาพอดี ครูฝนเห็นผมร้องไห้แกก็รีบคว้าตัวผมไว้ แล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้น ตอนนั้นผมอยากรีบกลับบ้านก็จริงแต่ไม่รู้อะไรดลใจทำให้ผมเล่าทุกอย่างออกไป หลังจากได้ฟังผมเล่าเรื่องทั้งหมดไปเกือบ10 นาที ครูฝนก็เงียบไป แกมีสีหน้าเหมือนคนกำลังช็อกกับอะไรบางอย่าง แล้วบอกให้ผมตามแกไปที่ห้องพักครู เรื่องราวทั้งหมดถูกเฉลยตรงนี้ แม้มันจะไม่เฉลยว่าปรากฏการณ์ทั้งหมดนี้ได้รับการพิสูจน์ได้อย่างไร ครูฝนเล่าให้ฟังว่าเมื่อเกือบ30 ปีที่แล้ว ครูฝนเป็นศิษย์เก่าของที่นี่ ตอนเรียนอยู่ชั้นม.5 ครูฝนมีเพื่อนร่วมห้องคนหนึ่งชื่ออังสนาชื่อเล่นว่าอัง อังสนาเป็นผู้หญิงผิวสีน้ำผึ้งที่สวยที่สุดในสายชั้น เธอนิสัยดีเรียนเก่งเป็นหัวหน้าห้องที่ใครๆต่างก็ชื่นชอบ แต่วันหนึ่งก็มีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้น วันนั้นเป็นตอนเย็นของวันศุกร์ ทุกคนกลับบ้านไปหมดแล้ว อังสนาหรือว่าพี่อ่างเพิ่งจะออกมาจากห้องพักครูเพราะต้องไปช่วยงานครูประจำชั้น พี่อังคงกำลังรีบกลับบ้านแต่อยากเข้าห้องน้ำ เลยแวะไปที่ห้องน้ำครูหญิงที่อยู่ใต้ตึก ปรากฏว่าตอนนั้นห้องน้ำกำลังปิดปรับปรุงเพราะมีไฟฟ้าลัดวงจร แต่ดันไม่มีใครติดป้ายหรือล็อกประตูเอาไว้ ไม่มีใครรู้ว่าพี่อังเสียชีวิตเมื่อไหร่ แล้วทำไมถึงออกจากห้องน้ำไม่ได้ เพราะตอนที่มาพบศพก็ปาไปวันจันทร์แล้ว และประตูก็ถูกล็อกจากข้างนอกด้วยสาเหตุบางอย่าง ตอนนั้นคดีสรุปว่าเป็นอุบัติเหตุ จากเหตุการณ์ครั้งนั้นโรงเรียนก็ปิดข่าวเงียบรีโนเวทห้องน้ำกันยกใหญ่เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ขึ้นอีก แต่มันก็แค่นั้นเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ เพราะบริเวณอื่นที่ชำรุด โรงเรียนก็ไม่ได้สนใจจนกว่าจะเกิดเรื่อง แต่มันก็คงไม่มีใครอยากให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก หลังจากที่รู้ความจริง ครูฝนก็ได้รู้ว่าพี่อังยังไม่ไปเกิด ครูฝนจึงไปทำบุญกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้พี่อัง ผมที่ตอนแรกก็จะบอกเรื่องพวกนี้กับที่บ้าน ก็ตัดสินใจที่จะไม่บอก แล้วไปทำบุญให้พี่อังเช่นกัน หลังจากเหตุการณ์นี้ ผมได้รวบรวมคนจำนวนหนึ่งเพื่อเขียนร้องเรียนไปยังคนใหญ่คนโตที่พอจะช่วยเหลือเราได้ เมื่อมีจำนวนเสียงค่อนข้างมาก ทางโรงเรียนก็ได้รับการกดดันมาอีกที เลยเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้ที่ทางโรงเรียนต้องจำใจควักงบออกมาเพื่อบำรุงรักษาสถานที่จุดอื่นๆของโรงเรียน ซึ่งหลังจากนั้นผมก็ไม่ได้เจอกับพี่อังอีก ผมคิดว่าพี่อังคงหมดห่วงแล้ว แล้วผมก็โชคดีมากที่วันนั้นผมได้พี่อังมาช่วยไว้ เพราะพี่อังคงไม่อยากให้มีใครได้รับชะตากรรมเดียวกันกับเธออีก
หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า
สัมผัสสยอง